แปดร้อยค่ะ
หลังจากสแกนบัตรคิวแล้วนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการ วัดความดันนะครับ เมื่อกี้สอบถามจากน้องก๊อฟแล้ว
แปดร้อยหนึ่งแปดร้อยสองแปดร้อยสามมีไหมคะ
เฉลี่ยได้วันละประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ
ถ้าไม่มีขออนุญาตข้ามนะคะ
สองพันห้าร้อย ถึงสองพันเจ็ดร้อยคนก็ถือว่าโฟลว์มากๆนะครับ
แปดศูนย์สี่แปดศูนย์ห้าแปดศูนย์หกแปดศูนย์เจ็ดค่ะ
คิวไม่เรียกว่าไม่ยาวเลยนะครับ ต่อกันต่อเนื่องกันเรื่อยๆเลย หลังจากแอดมิน ความดันขึ้นสูงแล้วตอนนี้นั่งพักแล้วก็ลดลงแล้วนะครับ จากจุดเมื่อกี้นี้ก็มาถึงจุดที่จะ ใช้ในการฉีดวัคซีนนะครับ แอดมินพามาฉีดวัคซีนแล้วนะครับ ถึงขั้นตอนของการฉีดวัคซีนแล้วนะครับ โดยเทศบาลนครขอนแก่น ตอนนี้จะฉีดชิโนฟาร์มเข็มแรกนะครับ
เจ็บตอนอ่าแทงเข็มนิดนึงนะคะแล้วก็อาจจะมีอาการปวดตึงหลังที่ฉีดช่วงเย็นนะคะ
ครับผม ครับ
เป็นไปได้สองสามวันอาการปวดตึงนะคะ ก็ถ้ามีไข้สามารถทานยาได้
ครับ
ยาพาราลดไข้ธรรมดา
ตอนนี้ฉีดเข้าไปแล้วนะครับ ก็ได้ คำแนะนำ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้จากจุดตรงนี้ไปจะเป็น
จะเป็นสังเกตอาการค่ะหลังที่ฉีดจะสังเกตอาการ
สังเกตอาการนะครับ
ยี่สิบ นาทีนะคะ
ครับผม
ถ้าไม่มีอาการผิดปกติก็รับบัตรนัดจุดที่ห้าได้เลย
ได้ครับ
จะนัดฉีดเข็มที่สองประมาณหนึ่งเดือน
ครับ ขอบคุณมากครับ เอาละครับ ฉีดแล้วนะครับ ทีนี้เราจะไป ในส่วนของการ หลังจากที่ฉีดแล้วก็จะได้บัตรแบบนี้นะครับ มีบาร์โค้ด คิว อาร์ โค้ด แบบนี้ เมื่อฉีดเรียบร้อยแล้วเราจะไปดูอาการนะครับ นะครับ มีการตรวจเอกสารทุกขั้นตอนนะครับ สแกน คิว อาร์ โค้ด แล้วเราก็จะเข้าไปสังเกตอาการนะครับ มีบริการน้ำนะครับ ครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ นี่นะครับจะเป็นจุดสังเกตอาการนะครับ หลังจากที่เราฉีดแล้วนะครับ
ยกมือรีบถามจากพยาบาลได้ตลอดเวลา นะคะ
อ่าสำหรับจุดที่ รอดูอาการนะครับ สังเกตอาการจะมีแบ่งเป็นสามโซน โซนแรกนี่นะครับ ก็คือเป็นโซนปกติสำหรับคนที่ไม่มีปัญหาด้านความดันนะครับ ของแอดมินนี่มีปัญหาด้านความดันก็จะอยู่โซนนี้นะครับ โซนสีเขียวครับ ต้องมีการดูแลในการ วัดความดันอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับ จะเป็นส่วนที่ มีเตียงไว้สำหรับคนที่จำเป็นต้องนอนพักนะครับ ผมจะพามาเยี่ยมชมจุดที่ถ้าเกิดมีปัญหาด้าน ตรงนี้คือกรณีไหนครับถึงได้มานอน
อันนี้ต้องเป็นพักครับถ้ามีปัญหาเรื่องความดันเรื่องอะไร
อ๋อ ก็ถ้าความดันยังสูงอยู่ก็จะมานอนพักที่นี่นะครับ เพื่อให้ความดันลงก่อน เรียกว่าดูแลตั้งแต่จุด เริ่มลงทะเบียนมาจนถึงตรวจสอบให้ปลอดภัยกลับบ้านเลยนะครับ แนะนำว่าใครที่มาก็ เอาโทรศัพท์มือถือมานั่งเล่นรอก็ได้นะ <laughs> หรือกด Popcat นะช่วงนี้นะครับ อ่า ให้ดูบรรยากาศนะครับ มีน้ำบริการมีจุดต่างๆนะครับ แล้วก็ อ่า มีการดูแล นะครับ อันนี้สทก๊อฟนะครับ ดูแลเรียกว่าถามไถ่อาการดูแลกันทุกจุดเลยนะครับ เอานะครับ ตอนนี้ออกจากจุดสังเกตอาการแล้วนะครับ เราจะไปที่ รับ บัตรนัดนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนจุดรับบัตรนัดแล้วนะครับ เพื่อ รับบัตรนัดเพื่อจะฉีดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามารอกัน อ่า ตรง ตรง ตรงนี้นะครับก็ ดูรอจุดที่ว่างนะครับ ก็จะเป็นจุดที่รับบัตรนัด เข็มที่สองนะครับ ว่าเมื่อไหร่ จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ จุดนี้ ตรงนี้จะเป็นจุด รับบัตรนัดครั้งต่อไปนะครับ ถึงขั้นตอนสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจะได้ใบนัด ในการฉีดวัคซีนจะมีเจ้าหน้าที่สัมภาษณ์นะครับ แล้วก็ได้ ในส่วนของตัวฉีดวัคซีน แล้วก็เป็นการ ฉีดวัคซีนชิโนฟาร์มของเทศบาลนครขอนแก่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ จบขั้นตอนแล้วนะครับ รอนัดในเดือนต่อไปนะครับ ที่เดิมที่นี่เหมือนกันนะครับ ขั้นสุดท้ายนะครับ ก็ เสร็จโดยสมบูรณ์เราก็คืนบัตรคิวนะครับ ณ จุดคืนบัตรคิวนะครับ น้องครับคืน เรียบร้อยครับ